เป็นเรื่องอะไร
ร้อยพี่น้อง อือฮึ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง นี่ไก่ย่างครับ นี่ครับกำลังสีสุกพอดีเลยนะครับ บรรยากาศซึ่ง ดาดฟ้านะครับ วันนี้เข้ามาหาคุณแม่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้มีแต่ ตึกครับ นี่ครับ น่ากินมากครับ อันนี้ไส้พันตีน <laughs> ไส้พันตีนนะครับ หัวเราก็สับมาย่างนะครับ หัวไก่ นะครับ ผู้ใดนอนตื่นสวยนะครับ ไปกินหัวไก่นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า จักแมนบ่แมนเนาะ หลังจากเฮามีไก่บ้านย่างแล้วนะครับพี่น้อง บัดที่นี่ หนึ่งปลาครับ ปลานึ่งน้ำโอ้ยอันนี้หนึ่งใส่กันก็พักเลยครับ
อ๋อคุณมาเรื่องนี้นะป้า
แตงน้ำเต้านะครับ เทรสเอา
พ่อแก้วน้ำเนี่ยนะ
นี่ครับ พร้อมนะครับ วันนี้เมนูอาหารนึ่งปลาไก่ย่าง แล้วก็ส้มตำนะครับ นี่ครับ
ปลายังมันจะซื้อบ่ล่ะ
อันนี้นี่ปลาทับทิมครับ ทับทิมเนื้อหวานนะครับ เนื้อจะหวาน นุ่มๆหวานๆนะครับ หลังจากหนึ่งปลาแล้วเขาก็ เป็นแนวอื่นมาได้ครับตำบักหุ่งครับ มา ฝีมือ เชฟแมนครับ มือนี้ลงมือเอง นะครับ กล้องมาดูในครก นี่ครับ ใช้ ประกอบพี่น้อง ปลาร้า ปลาร้า ผงนัว นะครับ ใส่ลงไป น้ำปลาสักนิดนึง นะครับ น่าวแล้วพี่น้อง เอา สูตรผมนี่ผมมักใส่ต้นหอมเลยพี่น้องใส่ต้นหอมเข้าไปนำ เอา มา ยั่วครับ พวกนี้บ่เผ็ดนะครับ โอเค
เป็นเรื่องนะ ไป คือว่าจะ
เรียบร้อยพี่น้อง
เยี่ยม
อือฮึแล้วครับ กินก้อนหมูเลยครับบ่ถ่าไปทั้งเย็น อ้าวคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้ อ๋อมิติไหมครับ ผู้ใดหนึ่งเข่า เสด็จแม่นึ่งข้าวนะครับ มาพอมานั่ง ส้มตำ
เขา
พยายามพี่น้อง
ขันไม่เกิด รู้นะท่านเกิด เอา ไหว ก็น้ำมากินเลย ลุยลูกเดียว แต่แม่ เจียวขึ้นเลย
เนี่ยใช่มั้ง เอา
เอากล้องมาตั้ง เปิดเอากล้อง เอามันนี่กระดาษหลวง ฮะ เอาย่า